รีวิวสายฟ้าแลบ Fighter Deck FD สิบเอ็ดร้อยอสูรนะไปดูกันเลยกับมังกรเงาอสูรผืนฟ้าคุโรอิมีแบบฟอยล์หนึ่งใบไม่ฟอยล์หนึ่งใบเงามังกรอสูรผืนดินชิโรอิสองใบจอมมารเทพปีศาจแห่งภัยพิบัติยามิเกโรร้อยหน้าครึ่งแผ่นฟ้าและครึ่งแผ่นดินรีบีนะคะแบบละหนึ่งใบวิญญาณร้ายยามิเกโดรีบีสองใบเปลวเพลิงที่พาดผ่านท้องฟ้าลินบุมรีบีหนึ่งใบวิญญาณอารักษ์แห่งแสงยามิเกโดมิคาซึจิสามใบวิญญาณอันแข็งแกร่งเบื้องหลังโคคุโจยามิเกโดสามใบสเตรนเจอร์เดลิมมาสองใบผู้ปลดปล่อยพันธนาการเบเฟรนสองใบกลิ่นอายแห่งวิวัฒนาการยามิเกโดรีบีหนึ่งใบเมล็ดหายนะยามิเกโดร้อยหน้าลาวาสองใบยามิเกโดเอสดีสองใบผู้ติดตามของมิคาซึจิกราชาลาโบลัสสองใบมนตราปีศาจคำสาปอสูรทมิฬหนึ่งใบมนตราปีศาจคำสาปอสูรสีนวลหนึ่งใบมนตราเทพปีศาจปืนใหญ่ร้อยเนตรรีเอสหนึ่งใบวิธีมารร้อยอสูรเฮียกิโชคิรีเอสหนึ่งใบการมาเยือนของภัยพิบัติรีเอสสองใบเกโดชิวโลแห่งปีศาจร้ายรีบีสามใบ มนตราเทพปีศาจหมอกเมฆหมอกนอกรีดสองใบมนตราเทพอสูรค่ายกลภัยพิบัติวิญญาณลายสองใบมนตราร้อยอสูรค่ายกลระเบิดหมื่นอัศนีจุติสองใบแหล่งพลังของสายฟ้ากลับข้างสองใบแท่นบูชาแห่งตระกูลฟูจิกามิอันแปดเปื้อนสองใบวังวนร้อยอัศนีสองใบกระบวนทัพร้อยอสูรทันเดอร์ไมสองใบอีโวลูชันฟิวเจอร์สองใบมหาภัยพิบัติสองใบเล็บยักษ์ของเทพปีศาจโกคุไรสองใบและแฟกขบวนร้อยอสูรนะคะก็ตามมาด้วยการ์ดฟอยล์หลังกล่องนะแต่ละกล่องไม่เหมือนกันกล่องนึงได้ถึงสามใบนะคะมีทั้งหมดสิบสี่แบบตามนี้เลยนะก็มีให้เลือกหลายแบบเลยใครอยากได้เป็นกล่องก็มีใครอยากได้การ์ดฟอยล์หลังกล่องแยกใบก็มีนะคะหรือว่าจะเป็น deck เต็มก็มีสั่งซื้อได้แล้วที่ VG card shop